กัสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สู่สู่คนน้อพี่น้องเนาะไม่นี่บ้าน้น่อยก็ได้มาบ้านบ้านพักคะพี่น้องเลยบ้านพักคะเมืองเมื่อปีแข่งสารวัลเนี่ยพี่น้องมาอาครอบครัวคนหนึ่งพี่น้องเลยครอบครัวพอคนหนึ่งนาพี่น้องเนาะที่ว่าอยู่ตัวคนเดียวพี่น้องบ้านหน่อยก็ยังเป็นหูรายละเอียยพี่น้องเลยว่าเป็นอยู่จังใดน้พี่น้องเนาะคิดจังใดไปรับชมกันได้พี่น้อง นี่แปหน่อยก็ได้มาหอดเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยมาหอดเพื่อนหอดบ้านเพื่อนพี่น้องเนาะนี่คือหม่องเทียเพื่อนยูเพ่อพี่น้องเลยนี่คือเพื่อนเพื่อนใพี่น้องเด้อเพื่อนเพื่อนเพื่อนพ่อเพื่อนพี่น้องเนาะเพื่อนยูยูก็ดูกทรายบ่พี่น้องอยู่สองคน้นพี่น้องเนาะนี่คือเพื่อนเพื่อนใะพี่น้องพ่อสบายดีพ่อสบายดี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 โดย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 จะดีมแเฮก่อนเด้อ อ,อ,อ่านลูกขอขอถามนะพอพอซื้อยังเนาะพอเนาะโทซื้อโทนพอโทนเนาะพอเนาะเดิโ,โดยร์เดิรดิอายุจากปีพอหาชิปซองหาชิปซองปีเนาะพอเนาะเรื่องขาดเคิญยังพอขาดเคิญยังแน่พอครอบครัวพออนี้ เขาน้ำยังมีอยูไม่กินอยู่บ่เขาน้ำก็บ่มีแลลูกโมี่เาเนาะกเมี่อนลงใต้หายนะอ๋อโดยโดยโดย้เข่ากินกำนี่แล้วโดยโดยโดยพออยู่ก็ไผ่พอขมือนีอยู่กับลูกแท่ลูกโอ้ลูกเปนบ่ลาลาสบายดีละเออลูกเออลูกมาเออเป็นอายเพน่นอะเนาะ เป็นอายพี่น้องเลยนี่คือพออยู่กับลูดสายแล้ว่ปนเนาะลูดสายซื่อยังพอสีไวสีไวเนาะพอสีไวน้องสีไวเนาะคือว่าเขาหน้าแมนบ่มีพอเนาะออ๋พอนี่ว่าพออยู่กับลูดสายเมียนี่เสียบ่เมียเสียเสียหลายปีแลเนาะโดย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 เสียหลายปีเลยนี่พออยู่ตัวผู้เดียวเนาะตัวผู้เดียวดูดก็ได้มา หาพอ่อเนี่ยแหละมาตายพอ่อว่ามาถามว่าขาดเคือยังแน่โดยมมีพอดีมมีนะพ่อเนาะแ,แ,ง,แง,างวะพอ่พอ,พอตาบอดป่พอ่อมูงเงี้งไผ่ชัตาอ๋อโด้อในี้มมาลินน้ำและวมหันเงี้งไผใช่มูมผูเห็ดข่อยนะอืนดยอดยปรจักว่าเนี่ยเมันออกขี้ขอย้วน่ยใหันะเห็นแล้วจืดอคนโดยือมัด ปุ่นมากปุ่นมากโอ้เนี่ยนี่ดำดำคือรู้อย่างนี้นี่มันออกขี้ๆอันนี้โบเห็นบ่พอโบเห็นบอเห็นกับพ่อคุ้มมุ่งอ๋อปัจจุนาโดยโดยเต็นยุโตฮะอืมหากุ้มมุ่งนาตาปัจจุหากเวนหน้าตาปัจืจอเนาะบอกกระปากับบูโดยบูกรปากับนาตาอ๋อมันเป็นเจตาหรอเป็นมาหลายปีแล้วบ่ะพอฮะเป็นมาหลายปีแล้วบ่บ่นะวังนี่แล้วบ่ เราไปฮั่งดอกเด้อเด้ออ๋อจามูเห็ทั้างเราบ่จักน้ำน้าเดยโเดยมาหินมาหัวน้ำนแหลโตัวว่ามูดูกล้านมาหลินมาปากมัวหัวดีนน้ำว่ามูมาหลินมากินน้ำกั้น่ะแหละออจากว่ามูที่เป็นนั้นสตวู้ไฟนั่งไฟหนอกัะบือหูข้าม้อนได้หลุดเดยเลยเก็พอกบว่าไปลลยบาทลลยเมืองล่แค้งติบทหารก็ได้เป็นดีะก็ได้เป็นสัตู้ก็ได้เป็นเป็นมื่อถูกชนิดเล้ออลาก็ต้น คิประวัติประขามีมุ่อนเจ้าอย่มีผมมีนอนเนี๋ยนะเคียมดข้อมชัวข้อมดี้ข้อมหอย่านมุดค้าโตข้องรแก่งเห็นมุดเหมือเจ็ชาลวันเหมอนเต่อเมริกาอ๋อว่าดูกีทาบว่าพ่อหยู่สองคนนะพ่อเนาะอยู่สองคนกับลูกชายเป็นบ่มีลูกชายคนเดียวเมนบ่คนเดียวลูกชายหลาคนลูกชายสองคนเป็นบ่อาไรอ่มุด เอาเมียเบิดแต่ว่าเพื่นได้ส่งข้าวข้าวมาอยู่บ่ล่ะโบ่ไม่ทนพออ๋อจั๊กแตหมดจะเทียนบ่มพออ๋อโดยโดยนีคือกันจะจ่อยมม่จักกายจักย่งจักว่าเพื่นเพื่นไปยู่ใส่พอเพื่อนเพื่อนไปยู่ใส่เพิ่นดยูปักเช่ยู่ปเชจะอยู่สน้ำมันก่จักนะโดยใชแล้วกบะจักโอ้ใช่เอาเมียยู่หน้าตู้อ๋อ เดี๋ยว่าปรมาหาพ่อชักเถื่อบ่บ่อ๋อ๋อพ่อมากไก่พ่อได้เนาะเดยเพือว่าในนครน้องเฮากับ่เห็นหุ่งนครเนาะไปใส่กับ่ไรในนครเนาะบ่ไปใส่กับ่ได้เพราะว่าทิ้หมดแล้วนะอือกันได้ก็ให้พ่อสู้แล้วพ่อเด้อะให้พ่อสู้ต่อไปแล้วพ่อเด้อสู้ต่อไปบ่ต้องถอยในนคอเนาะมันต้องยอมแพ้มันเพ่ต้องสู้ชีวิตคนเฮานี่ก็ต้องสู้ต่อไปเพ่ ฮะเงินใชใชดยมมี่ดเอ้ยไปทางก็ได็นะแนูมินว่าเออแมนเออาพื้นหาลวหาหนามในน้ำกระเจ้าบรออ๋อบานี้น้ำในใส่ใส้เฉพาะน้ำในนี่น้ำมันเูดยดโมมีน้ำกอกกับมียังเมาน้ำกินน้ำยางได้เฉพาะน้ำกินกับดูเอามากันจะได้กินเอาน้ำเช่กุล่ะน้ำอะไรไม่สะอาดอ๋อกินตัวนั้นแหละ น้ำน no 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 no. like e ้ำกินน้ำยังก็บ่มีบ่มีกินน้ำยังสิอยู่เซกินน้ำฝนนั่นเบิดแล้วค่ะอ๋อกินน้ำฝนเนาะแม่นน้ำใช้น้ำอาบได้พ่บ่มีบ่มีโอ้ไปเอานใช้ตักเอาอยู่เซเพิ่นบ่มันบ่ได้ไปตักนอ๋อบ่ได้ไปอาบบ่ได้อาบหัน้ําตักท่อฝนตกมาก็อก็ได้อาบ โดยโดยท่านบ่มีก็เลี้ยแล้วนั่งอยูนที่นี่แล่ะอ๋อพวกไปทางไดนบ่ไรท่านเฮ็นงงยันเรื่องเงี้ว่าโอ้ปะแปบลุงไม่ใช่อ๋อนี่แล้วมันตั้นมัถี่เลยนะโดยโดยจะแดงกับแดงบบดนี้แดงบ่เวลาแดงอืมแดงมันเข้ามามันแดงแดงแล้วมันออกไปขี้หิ้ขี้หิ้แล้วมันก็ตี้อ๋อมานท่านม่านนี่มันเฮ็ดแบบนี้อ๋อมันเหตุฮ่าฮ่าออโดนมันเข้ามาเลยโดยโดยโดยขี้หิ้่ขี้หิ้วแบบนี้โทใจกลางโทรษระชา Đôi đời đời doi đời doi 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 Đôi đôi doi doi nó doi đời doi đời đời doi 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 nhọn nhàng doi เซสกี้หันเด้อเด้อี่หันพะขาเอหันตีผ้าตีผ้าเนาะเออตีผ้าแล้วก็ต่อมาก็พอดีกตีผ้าแล้วก็มัวโดยเป็นมัวเป็นมัวแล้วก็ต่อมาหมเอาไมาย้งดย้งไใส่ตาด้อหอมใส่ดก็หันมาก็เริ่มต้นมาเนเลยบาดนี้นักหน่วงไปเเ็นเลยบาดนี้ไปทาใดก็บ่ได ว่าให้กลับไปได้แล้วจะเชียร์หย่างกองบอกกองบาลบ่าเราบัดพัดชีบอกบัวขึ้นชา้นนี่แหละนอยแต่อย่าให้มันคือเพื่อนแ<ม>บบอยากให้มันมีผานางหมอแหกแต่กระโปงกันยังมีบัตรโดยหมอมีอยู่บ่หมอมีเนาะขาดเคิร์นบัดรนะพอนาะเคิร์นบัดแต่ว่า<อ>ลุงได้ให้นี่จ่าลุงเมียตายไป,ไปเป็นไปถวดดูเต่าวิเป็ดชี้เป็ดทราบบ่เห็นหนาพ่อคนณบ่เห็นพ่อคุณบ่พ่อดีลบ่มาหาพ่อเลยบ่ยิ่งกับพ่อแหละ

กัดกัดโอ้โหกระมากระบัวเพื่อนเอาคนใหม่อีกพวเก่าหันอยู่อยู่บกเซ่เนาะดูเชาเนาะโดยเซนจะไปซักอะไรโดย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 อรักเจ็บรักแปรโดยนี่คือคือเพื่อนพ่อเนาะนนี่เาะมองอยู่ไม่ได้พูดตกหีือโบหูเป็นบ่พระบ่พอบ่บ่พระบ่ล้มหันพระบ่เปียกบ่พอเบ้ออยากได้เนาะโดย นี่ด้อพี่น้องเด้อกคือคือเพื่อนพ่อที่ว่าพ่ออาศัยอยู่พี่น้องเลยนักดวงเลยนะนี่เนี่ยคือว่าบ่งที่ว่าบนพ่อพ่ออยู่พี่น้องเลยเป็นก็อยู่สองคนกับดูกชายพี่น้องเลยเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศขอบเพื่อนในพี่น้องเบิ่งในพี่น้องเนาะนี่มาให้พ่อบ้ารายละเอียดให้ฟังก่อนคือรายละเอียดนี่คือว่าขาดเคิร์นบิดเนาะพหอเนาะโดย ขาดเคินเบิดทุกอย่างเรื่องเข่ากับขาดเคินบ่มีร์นเข่ากับบอมี่นะพอ่อกินแต่จังบอมมี่หรออ๋อกินข้าวแล้ว่าพอนี่กินข้าวเย็นเนื้อกินแล้ว่าข้าวเช้ากินแต่ข้าวเช้านะโอ้ยยังได้ยังกินนะโอ้ยจำแจ้านี่แล้วบอมี่เรากินก <laughs> <laughs> ็ว้วดูก็ไม่ได้เอายังมาซื้อมาฝากเผยเที่ยวโอกาสนานพ่อเด้อด เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวดุสิซื้อของมาผ่าพอโอกาสหน้าก่อนพอโอกาสหน้าเดี๋ยวดุสิซื้อแล้วลูกเอเดโดยวเดี๋ยวใคอาแต่ลูกเมื่อลูกตายหายนี่จ๋าไปโดี๋ยกินแต่ไม่กินไม่ใช่หรอดอกโดยพ่อลืมเนี่ยพ่อพ่อซื้อยังนะฮะพ่อซื้อยังลืมเนี่ยทนทนพ่อทนเนาะเดี๋ยอายุหาชิบสองปีอายุหาชิบสองปีเดี๋ยวพ่อทนเนาะ อายุหา12ปีด้วพี่น้องเด้อเป็นอาศัยอยู่กับลูกชายพี่น้องเนี่ยอยู่เขาหน้างกบมีนเลยพี่น้องเลยเบิ่งเอาหลันเราเท่าอยู่กับเท่าสีไวบนะพี่น้องเนาะกับลูกชายเพิ่นพี่น้องเนยอายุหปีอายุก็สิบห้าปีอยู่กับลูกชายเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็อยู่ในที่พี่น้องเลยแต่ละมือก็เลยเพิ่นไปทางใดบ้างเลยพี่น้องเนาะ เพิ tea, ่นไปทางไหนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยกันตาแจ้งเต้าหุ่งเลยเวียนพี่น้องไปแล้วเพิ่อนเวียนหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากไปอยู่พี่น้องแต่ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยอยากไปหาใสยหาหนองหาดู่เพื่นก็อยากไปอยู่พี่น้องไปแต่ว่าไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้มันมาตั้นแหละหมาตั้นรกิจหมู่เฮ็ดทรมานโดยเลยเลยเพิ่นไปบ่ได้เนไปว่าสิตายแท้กับพุทธิทรมาน่เลยว่างหันกะหอย ลงทชื้องชั้นหาพื้นหาลัวแล้วเดียเดยอาบน้ำอาบน้ำหอยนากาดย่างกระบาดอันนี้เบ็ดนากรบาบเร็วโหรบาดนามอะไรอ๋อแล้วแบบใส่น้ำพวกเคลื่อนไก่กระบาดบ่พอโอยกะบาดข้อเขาอะไันข้อเขากับหมูมาไหอยอาดมห้กบนี้๋อโดยดูโดยอากาศคาอคลือนมันแน่ จังไดก็ให้พ่อนีสู่ต่อไปเด้พ่อเด้อฮะให้พ่อสู่ต่อไปเอวะสู่ต่อไปบ่ต้องยอมแพ้มันพ่อต้องสู่ชีวิตคนเฮาต้องสู่ต่อไปมันต้องยอมแพ้มันให้พ่อเข้มแข็งนะพ่อเนาะเข้มแข็งโดยโดยเข้มแข็งให้อยืีแังเงี้ยเออให้พ่อให้ให้หายไว้เล็กเดืองตาทุกนเนาะออกไว้เนี่ยมันมันมีมันบ่มียากิน เงินก็บ่มีนะพ่อเนาะอือแต่ไปซื้อซื้อยานี่ก็สิแพงอีบ่พ่อก็บ่แพงดอกยาแบบนันยาหยังยาดาดิตานี่าดิตเนาะยาลางศรปรสาทโดยมันอกหาปลาคาก็กินตัวนั้นแห่เซาบ่ล่ะใครแน่อยูบ่เออก็เห็นแหละแจ้งหมดโดยขาเฮ็ดผ้าเฮ็ดีมานี่ท่านเพิ่นผู้ีผ่านไปโดยอายของนมอพอนอายของไอ้เพชรนี่ โดยพ่อท่านละตีเพื่อนโด้ๆนี่ผ่านแล้วโดยก็กินนําเพื่อนแล้วตะกี้ก็ดีบุปผาดาท่านเพื่อนโด้ๆโยมบ่ได้ไปเมียนฉากชุบพ่อ่าอีกจักจําได้คนก็ดีอ๋อๆ๋อออนอนบ่ตัวนี้แหละไปบารายนะพ่อเนาะบ่ได้คันทีเร้่อเออไปแล้วได้ป้าบ่ทินเพ no. well ื so, so, ่อนดอกแม่ยนๆมียนกินน้ำเพื่อนเพื่อนและชื่อห้กินได้เอาเงินก็โอ้ยเดี๋ยวว่าเราลับเป็นของแช่นทําแช่นคนไดยๆๆแต่ไม่บอนแนว ได้ใส่ไอ้ซอยกันอยู่ทหารแล้วเลยไปเหอันนั้นเหอันนี้โอ้ยซอยกูได้ด้วยจัตจักรที่อ๋อเท่าเอาเงินหายเอาเขาหายตอนตอนที่เจ้าไปได้นะพ่อเนาะเพตอนผุดมือคลาดไปไกลตอนขึ้นชาวบ้านเป็นป่าห้านาห้าตาเพื่อนดอกเลยเป็นอไอรักไอน้องคงสักคาจักรที่กรุ่นละดับถือกันจะสัมพอจะเมเองแหละ เลยนอะไมืดมันที่ผ่านเขาเป็นไปแหละเห็อกมได้ถือเจ้าถือคอยก็คือกันนั่นแหละเลยประการกันทคือกันแล้วมันหอดทุกมันกับไปกาหด้ลยไฟมักคนเลยล่าโลกล่ามันย์ไปนี่เดียวมันมาได้คือนเจ้าแค่จัญญาพะดีได้เรียนการได้แมนยั่ไงแมนแมนแมนมันจีหอนห่อนต่อไปวเนี่ยมันจีเป็นไปในอะไรเลยพระการกับหูเขาว่าเลยเดยเลยย แค่เ่าเรื่องไผ่ตัวนี้ไผ่ไหลมันไผ่ดินพัดที่แดงลินการเน่มันโอเคเลยข้างนอกจากนั้นบ่มีไผ่ไหลหรอกโดยใี้โคตรว่าตัวบ้องแท้ะกับเพิ่นทรายไนเลยย่งบุญยุทธ์ย่งได้ดายคือกันแมนแมนถือมนุษย์เฮานี่คู่มือนี่เป็นมนุษย์นักการศาเลยขคาอยู่ยันยิ่งอยู่นี่ตำปาแผ่นมาละห้าเลยแล้วมันแมนหรือบ่แมนจข้าหู มูดีตาแีแมนแมแมนแต่แาายิ่งเพื่นเ้าอาจรย์เพื่อนอาจารย์ทำมาเขยบกระจนตายเลยพระคาเอีงกับไอ้ทหารเจ้าขา้าทกีข้าเป็นทหารพอได้เป็นทหารมาเมนันเออเป็นทหารจะเคยเคย,เคยเป็นทหารนะ,ะออพ่อเนาะอเป็นทหารจนได้เมียนชาชุบพ่อชชุบแมตีคำท้องลองแจกพระคาก็ได้ไปเบิ้อ้ยจนได้มาเมียนชชุบพอชชุบแม่อีกเลยขวดกัไ้เมียนเลยเย์พ่อคอยกัได้เมียนเมียนเบิ้อือืมอกลยังมามีบาปอ เมนสากชุพอสามชุแม่สากชุบใหญ่ฉากชหนอเล้วอาคารนี่ไม่บาไม่เวียมาถึงชาดก่อนพอาคานี่บกคือมูเดยพี่แขนสันยาวได้เดยเป็นยังไดพอเป็นจะได้เขนขังเนืองสันเนาะเออขันบุคือกันบุคือกันเนาะบ่ขันว่าไปเรือไหนน้ำมูกะเอาเรยอไปก่อนอืมอืมไปถึงสันได้อืมอืมอ าแต่ว่าเนี่ยพออยู่ดีมีแห้งอยู่ว่าจะคุมืงินเออก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ดอกก็บอเมื่อไงบ่มือนีดยังดอกโดยกับมันบริอาบจะหนามนี่แหละไปบริอาบโอ้แค่ที่หนามกับบักอ๋อเป็จากลูกแล้วลูกอย่าหนามพอนเนาะตัวนี้ขาดขาดหนามนะพอนาะในครอบครัวพ่อเนาะขาดหนามขาดเข่าเนาะพี่น้องเนาะขาดเบิดขาดเบิดทุกอย่างพี่น้องไงว่ายังไงชนิดเลยนะเออว่าขาดเบิดพี่น้องเลยก็คือกันโดยถ้าอายเรคือหานี่ขาดเบิดพี่น้องเลย

ไปบ่อใดเนาะพ่อเนาะไปทางไหนบ่ได้อ๋อไปทางไหนบ่ได้ไปได้ผมโอ้ยอืมได้วยังกินเที่ยงพ่อขออย่งนี้อะไรเงินจากได้ครับแล้วกินชิวดากนี่แหละอย่าได้กินตามอาชีพอืมแม่พ่อพ่อเป็นแหอะไรกันบ้างทำเกษตรกับบ่มีพ่อเข้าถี่ติเลยเป็เรื่องพ่อพ่อกี่ได้บินไถ่เลยเชียวมันูกขอทานพ่อเดินให้น่าตะเก้าพ่อบ่มีบ่บ่มีบ่มีอย่างเนาะบ่มียั้งเลย บุมีเงางเป๊ะตออเติมลยนะโอ้โาจะสรรสักเบียบบุมีเงางเลยเนาะบุมีเงางเลยอันนี้ดูเก๋ได้ซื้อมาม่ามาพอเนาะฮะซื้อมาม่าซื้อมีเนี่ยพออซื้อมีมาม่ามาให้พอเนาะแล้วก็ไม่เป็นมาม่าเนี่ยพอดูเก๋บุมีเยังลายพอเก๋นำมาให้พอลวกกินตอนเที่ยงพอเนาะด้วนี่แหละพอเลยเอาพอ เด้อให้พอจะดีแ้งพอเด้ออพอจะดีแพงบเจ็บให้ก้ไข่ให้มีนอพอเด้วพอดกาเมืองเด้อเ้อลัวไปมื้อ้เด้เบงบานเบงเมืองเบงลูกเบงลานเด้อเด้อเากาใต้ไปดีหาลูกล้านอยู่ที่มีให้ถ้าได้หมีทิที่ีกันเมืองัวนั่นอีกเด้อเดยเ็ห้ไข่ห้ป่วยห้โชว์เด้อสาธุสาธอเอย์สานี่วันนี้ลูกก็ได้ขอทายหอเพื่อนพอเด้ ไทยหอบเพื่อนขออนุญาตถ่ายหอบเพื่อนเพื่อเด้อดูดยดูดูเดี๋ยวพี่น้องเด้อที่ว่าเพื่อนขาดเขินพี่น้องเลยขาดแหงขาดหนักพริกพี่น้องขาดเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเลยขาดเบิ้ลทุกอย่างขาดน้ามับขาดพี่น้องเลยนี่คือเคือนเพันอยู่นะพี่น้องเนาะมันลูกไปหมูห้างพี่น้องเคือนเพันอยู่พี่น้องเลยมันเหม่ยแต่เข้ามีพี่น้องเคืองพันยู่ ในพี่น้องเอเพิ่นพี่เพิ่นตกกับเปียกเบิดพี่น้องเลยมีได้่นตกพี่น้องเลยนี่พี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยมองมองที่ว่าพ่อเพิ่นอยู่พี่น้องเลยเป็นอยู่กับลูกชายพี่น้องเลยอยู่กับลูกชายสองคนลูกชายลูกชายคนหนึ่งพี่น้องเลยโลูกชายคนหนึ่งเพิ่นพ่อเพิ่นไปบ่ได้พี่น้องเลยพ่อเพิ่นตาบอดพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเลย นี่แหละพ่นนาสงสารเพื่อนพี่น้องเลยนี่แาละผุนตกกะเหียกพี่น้องเลยฝนสาดเขาเนาะพี่น้องเนาะฝนสาดเขาเปียกเบิดพี่น้องเลยนี่เคืออนซานเพื่อนพี่น้องเพื่อนอยู่กับดุ๊กไซส่องคนพี่น้องเลยถ่ายหอบเพื่อนให้ช่องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเลยหอบเพื่อนเพื่อนกะคือึังซีดเลยพี่น้องคือึังซีดเลยนั่นกะ บมเป็นแบบนั่นนะพี่น้องเลยพ่อเพื่อนเพิ่งเกิเป็นตายเปียกตุกพี่น้องเนาะไม่ได้ฝนตกมากเกิเปียกพี่น้องเลยสาดพี่ได้สาดใส่พี่นอ้องเอกินชานห้องเกิเปียกพี่น้องเลยเป็นอยู่กับลูกชายนี่คือมองที่ว่าข้างหน้าเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ตรงน้ำพุนน้องพี่น้องตรงน้ำพุนนี่พี่น้องเออเพื่อนซานทุกด้เห็นแล้วก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเลยนี่พี่น้องเห็นแล้วก็น่าสงสารเพิ่นพี่น้องเลยแต่จั้ง d นะพี่น้องเดี๋ยวคอมหมิ่นมาโดยพี่น้องเด้อว่าจัง d ด y สงสารเพิ่นกันพี่น้องเออบ้านหน่อยก็ได้แต่ว่าบ้านหน่อยก็ยังบ่มีพี่น้องเลย น้อยบ้านหนอยเองกะยังบ่ได้ยังบ่ทันมีดอกพี่น้องสงสารพ่อคือกันพี่น้องเนาะบ้านหน่อยก็ได้ซื้อมาม่าเนาะพี่น้องเนาะซื้อมาม่ามาขาดเพิ่อนพี่น้องมาให้พ่อเนาะลวกกินตอนเที่ยงพี่น้องเลยเพิ่นกินข้าวเช้ากับแจ่วพี่น้องเลยบรรยากาศที่เป็นเพิ่นก็คือหองนี้นี่พี่น้องคือว่าน้อยวอาจะฟังนี่แหละ Cà, và sống sổ, khuôn tựa đây phía nào người sống khuôn tựa đây phía nào và nhắc gần sàn phần cái và thế đây còn là sống sàn cái phía nào người à chút thay nó phía nào nó và điều ổ cạt nó phía nào nó kíp nả điều và nói gì mà thay hãy phía nào bưng mày nó phía nó แต่สุดท้ายนี่กเขาให้โวยพอ่โอโวยใส่ให้พี่น้องเนะาะให้ยู่ดีไมีแห้งเนาะพี่นอ้องกลมเจ็บยังให้ได้กลมไขยังให้นี่เนาะปัตนาชิ่งใดก็ให้ได้ชิ้นนั้นเด้อพี่น้องเด้อสาธุก็สุดท้ายนี่บานน้อยก็จะได้ขอตัวกับน้องพี่น้องขอตัวลาคนแล้วก็คิปหน้าพ่อกันไหม่ด้พีน้องเด้อสุดท้ายนี่ก็ขอคำว่าสบายดี